คนละ 2,800 บาท สามารถออกไปแตะหิมะด้านนอกได้อย่างนี้เลยนะจ๊ะ
ว้าว
อาหารค่ำจะรวมอยู่ในค่าโรงแรมของเราอยู่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะพิม So Pim ค่ะ วันนี้นะคะพิมอยู่ที่จังหวัด Akita ค่ะ แล้วคืนนี้พิมจะมาพักที่ onsen ที่พิมจะพักคืนนี้นะคะ เป็นหนึ่งในสุดยอดออนเซ็นของ Nyuto onsen ในจังหวัด Akita ค่ะ ที่นี่มีชื่อว่า Ganiba Onsen ค่ะ เป็นเรียวกังที่มีราคาถูกที่สุดในบรรดา 7 เรียวกังของ Nyuto onsen จากที่พิมไปทำ research มาแล้วนะคะ ที่นี่เป็นที่ที่ถือว่าดีมากแล้วคุ้มกับราคาที่เราจ่ายไปมากๆเลยค่ะ ไปดูกันดีกว่าว่าห้องเป็นยังไงนะ แล้วก็อยากจะบอกว่าออนเซ็นที่เนี่ยสวยมากๆเลย ไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องกันเลยนะคะไป ครั้งนี้นะพิมจะมานอนกัน3คนนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะปูห้องไว้ให้เราแล้วแบบนี้ดู นี่ ก็จะนอนกันแบบนี้นะ เต็มพื้นที่ นะจ๊ะ แล้วพอเข้ามาด้านในนะคะ ตรงนี้นะ เขาจะมีผ้าเช็ดตัว ให้เราคนละผืนนะคะ มีชุดยูกาตะ แล้วก็นี่กันหนาวเวลาเราไปออนเซ็นเพราะมีบ่อออนเซ็นข้างนอกด้วย อันนี้ก็จะเป็นกันหนาวอีกชั้นหนึ่งนะ แล้วก็จะมีตัว amenity วางไว้ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวตัว amenity เรามาดูกันที่หลัง ข้างล่างมี safety box ตรงนี้นะคะ มีถังขยะ ทีวี ซึ่งก็ไม่คิดว่าจะดู แล้วตรงนี้ก็เป็นโต๊ะ ซึ่งมีขนม มาให้เราด้วยนี่
อู้ ห้ามแย่งนะ
อะไรล่ะ <laughs> และอันนี้น่าจะเป็นชุดชาค่ะ ใช่ เป็นเซตชานั่นเอง นี่ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูวิวด้านในกันเลย ไม่ในสิ วิวระเบียง
โอ
ดู
้ มีที่นั่งชมวิวด้วย
นี่ เราสามารถนั่งชมวิวนี้ได้
ไหนนั่งสิ โอ้
ดีไหมและนี่อยากจะบอกว่า สามารถออกไปแตะหิมะด้านนอกได้อย่างนี้เลยนะจ๊ะ และอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตู้เย็นค่ะ เขาก็จะมีตู้เย็นให้แบบนี้ ซึ่งไม่มีน้ำให้นะ ต้องหาน้ำเองนะคะ มีไดร์เป่าผมอยู่ข้างใน แต่ว่าที่อาบน้ำเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในห้องใช่ไหมคะเราต้องไปอาบจากออนเซ็นนะคะ แล้วก็ในห้องเนี่ยก็จะไม่มีห้องน้ำ เราจะต้องตรงชั้นของเราเนี่ยมันจะมีห้องน้ำกับที่ล้างมืออ่างล้างหน้านะคะ เราไปใช้ตรงนั้นได้ ซึ่งเขาก็จะบริการอยากบอกว่าคนที่บริการเนี่ยดีมากๆ โรงแรมนี้นะมีทั้งหมด3ชั้นนะคะ แต่เขาไม่มีลิฟต์ แล้วกระเป๋าพวกพิมก็คือใหญ่มากนะ แต่เขาถือขึ้นมาให้ทุกคนเลยคือบริการดีมาก แล้วก็พิมมาก่อนเวลาเขาก็ให้เรา early check in ด้วย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนอื่นกันบ้าง นี่นะคะ ตอนนี้พิมก็เปลี่ยนยูกาตะที่เขาให้มานะกำลังจะไปลงออนเซ็นนะคะ ก็เขาจะมีถุงนี้มาให้คนละถุงนะ ในถุงมีแปรงสีฟันยาสีฟันค่ะ แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวผืนเล็กให้เราด้วยเวลาเราไปลงออนเซ็นนะแล้วก็เอาของจำเป็นนะคะ พวกแบบครีมล้างหน้าหรืออะไรเงี้ยใส่ไปในถุงแล้วก็ถือไปด้วยเลย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บริเวณชั้นหนึ่งของออนเซ็นที่นี่นะ เรากำลังเดินไปส่วนของออนเซ็นด้านนอก ทางเดิน เราต้องเดินออกมาจากนอกตัวตึกนะ หลังจากที่เมื่อกี้นะคะ เราไปลงบ่อผู้หญิงอย่างเดียว แล้วก็เป็นบ่อ open air มาแล้วนะ บ่อนี้นะคะ เป็นบ่อในร่ม แล้วก็เป็นบ่อแบบผู้หญิงผู้ชายแยกกันนะ ส่วนนี้เป็นโซนของผู้หญิงนะคะ ก็จะเป็นที่อาบน้ำแบบนี้ นี่ที่อาบน้ำแล้วก็มีบ่อ อันนี้เป็นที่กินข้าวนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาอาหารค่ำนะ อาหารค่ำจะรวมอยู่ในค่าโรงแรมของเราอยู่แล้วนะคะ แล้วเราสามารถเลือกเวลาได้ว่าจะ6โมง6โมงครึ่งหรือว่า1ทุ่มเลือกได้3เวลานะพิมพ์เลือกตอน6โมงเย็นนะคะ อันนี้เขาก็จะมาเป็นเซตอย่างนี้เลย ซึ่งเป็นเซตของที่ขึ้นชื่อในจังหวัด Akita นิวโตะโนยูนั่นเอง ตัวนาเบะตัวนี้นะ นี่ เป็นของจังหวัดนี้เลย อันนี้นะคะเขาก็จะมาทำการจุดไฟให้เราก่อน แล้วก็ให้เรารอ10นาทีถึงจะกินได้นะ นอกนั้นเราก็สามารถกินได้เลย แล้วก็น้ำสามารถจะไปตรงนู้นได้นะคะ จะมีที่ ที่เราสามารถไปตักน้ำได้ แล้วก็มีเครื่องดื่มอย่างอื่น ที่เราจะสามารถสั่งได้เหมือนกัน โอเค กินหมดแล้วค่ะอยากบอกว่าอาหารรสชาติดีมากเลยนะแล้วเทียบกับราคาถือว่าคุ้มมากเลยตรงเนี้ย
มีขนมมาให้ด้วย
เนาะ แล้วมีขนมมาให้ด้วยนี่ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปออนเซ็นด้านนอกนะซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วเป็นออนเซ็นแบบรวมชายหญิงนะในช่วง 1 ทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มจะเป็นออนเซ็นที่ใช้ได้แค่ผู้หญิงเท่านั้นค่ะตอนนี้ก็ใกล้จะทุ่มครึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันแต่มันต้องเดินไปข้างนอกนะไป
หนาวไหม
หนาว แล้วดูดิกำแพงหิมะ
เออว่า
สูงมากเลยอ่ะ
เออ เฮ้ยพี่ผ่านหน้ามาดิ เออสูงเท่าหัว
และอยากจะบอกนะคะตรงนี้ใช้ได้24ชั่วโมงเลยนะแต่ว่าโดยเวลาส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะเป็นเวลาที่รวมชายหญิงก็ต้องระวังนิดนึงถ้าจะมาผู้หญิงอย่างเดียวทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มนะ
ก็ต้องผ่านความมืดด้วย
นี่นะคะ
มาแล้ว
เข้าออนเซ็นเสร็จเราก็ต้องมากินนมนะนี่นมแบบนี้นี่ ตอนนี้เป็นเวลา8 โมงนะคะแล้วก็มาทานอาหารเช้ากัน อันนี้เป็นเซตอาหารเช้าของเรานะคะซึ่งเซตอาหารเช้าเซตนี้ก็รวมอยู่ในค่าห้องแล้วเหมือนกันเรามาดูว่ามีอะไรบ้าง ก็เป็นของป่านะคะของแถวๆนี้นะจังหวัด akita นะ นี่แล้วอันนี้น่าจะเป็นข้าวนี่อันนี้นะคะเป็นปลานะเราก็ต้องเอาขึ้นไปย่างตรงนี้นะจ๊ะเขาบอกให้ย่างตรงสองฝั่งเลยแล้วก็มีซุป นี่นะคะตรงนี้เป็นตอนเช้าเมื่อก็คือออนเซ็นเมื่อคืนที่เราเดินมาเข้านั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนที่มันสว่างๆค่ะ นี่นะคะทุกคนอันนี้เป็นออนเซ็นแบบรวมนะตอนนี้นะเวลานี้ก็เป็นแบบรวมนะคะเข้าได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะแต่น้ำจะใสเลยแต่อยากจะบอกว่า สวยมาก
ท่ามกลางป่าไม้เลยอ่ะ
ดูสิสวยมากเลย นี่นะคะทุกคนเข้ามาแล้วจะเป็นอย่างนี้เลยสวยมาก ตอนนี้นะคะพิมก็มาเช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่นี่นะเวลาเช็คอินนะคะ เป็นเวลา3โมงบ่าย3โมงนะ แล้วก็เวลาเช็คเอาท์คือ 10โมงเช้าค่ะ อย่างที่พิมบอกนะคะ ที่นี่รวมราคาที่พักราคาออนเซ็นราคาอาหารเช้าอาหารเย็นแล้วอยู่ที่คนละ 2,800 บาทนั่นเองนะ วันนี้พิมมากัน 3 คนค่ะ ก็อยู่ที่ 25,500 เยนนะ รวมๆกันแล้วเนี่ยเมื่อหาร 3 เนี่ยก็จะได้ราคาประมาณนั้นนะคะ ถ้าเป็นเงินบาทก็ 2,800 บาทนะ อยากจะบอกว่าที่นี่บริการดีมากๆ อาจจะดูไม่ได้ใหม่หรือ modern หรืออะไรนะ แต่มันได้สไตล์ความเป็นญี่ปุ่น แล้วก็ออนเซ็นที่นี่สวยมากๆเลยค่ะ ออนเซ็นนี้นะคะเป็นหนึ่งในออนเซ็นที่อยู่ใน 7 ออนเซ็นนิวโตนะที่คราวที่แล้วพิมทำวิดีโอให้ดูนะคะ ที่ไปเที่ยวที่ใช้บัตรนะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ ก็เดี๋ยวพิมจะแท็กลิงก์ไว้ให้สำหรับวิดีโอก่อนนะคะ ใครอยากไปดูก็เข้าไปดูในลิงก์ได้เลยนะคะ เจอกันวิดีโอหน้าจ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ๊ายบาย